พรุค้างคาวจากอดีตสู่ปัจจุบัน ประวัติความเป็นมาของพรุค้างคาว จากการที่กรมป่าไม้ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่สำนักงานป่าไม้เขตจังหวัดสงขลาว่า บริเวณป่าพรุค้างคาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีสัตว์ป่าจำพวกนกชนิดต่างๆเป็นจำนวนมาก และประชาชนบางกลุ่มลักลอบล่าสัตว์ป่าอยู่บ่อยครั้ง และขอให้กรมป่าไม้พิจารณากำหนดเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่ากรมป่าไม้จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่าบริเวณดังกล่าวมีทัศนียภาพสวยงาม และมีสัตว์ป่าชนิดต่างๆอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะนกเป็ดน้ำมีจำนวนนับพันตัวประกอบกับพื้นที่แห่งนี้ ยังเป็นสถานที่ให้การศึกษาของโรงเรียนและประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่อีกทางหนึ่งจึงได้มีประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดให้พื้นที่บริเวณพรุค้างคาวในท้องที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าพรุค้างคาวเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ หนึ่งร้อยสาม ตอนที่ สามสิบ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นต้นมา สถานที่ตั้งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าพรุค้างคาว ตั้งอยู่ในเขตท้องที่ชุมชนเขตห้า ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ขนาดพื้นที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ สภาพพื้นที่โดยทั่วไป บริเวณพรุค้างคาว เป็นหนองน้ำสาธารณประโยชน์ เป็นหนองน้ำที่มีน้ำขังตลอดปี มีถนนรอบบริเวณที่เป็นหนองน้ำ มีป่าละเมาะเล็กน้อย บริเวณรอบนอกเป็นสวนยางของประชาชน พื้นที่ว่างรอบๆเป็นหนองน้ำ มีการปลูกป่าทดแทนป่าเดิม ลักษณะภูมิอากาศ เนื่องจากพื้นที่บริเวณพรุค้างคาวอยู่ทางภาคใต้ จึงมีฝนตกเกือบตลอดปี ชนิดของพันไม้ มีการปลูกป่าทดแทนได้แก่ กฐินเทพา กฐินรงค์ และไม้เบญจพรรณอื่นๆอีกมากมาย ชนิดของสัตว์ป่ามีนกกระยางทุกชนิด นกเขาดิน นกกระเต็น นกแขวก นกกระสาแดง นกเป็ดน้ำเป็นต้น พรุค้างคาวเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนภายในเขตเทศบาลเมืองบ้านพรุ และประชาชนทั่วไป รวมทั้งเป็นสถานที่จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ เป็นพื้นที่ที่ใกล้ตัวเมืองหาดใหญ่ ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้า การท่องเที่ยว การศึกษา การคมนาคม มีถนนกาญจนวนิชเป็นเส้นทางหลัก ในการคมนาคมจากหาดใหญ่สู่ด่านชายแดนอำเภอสะเดา ห่างจากอำเภอหาดใหญ่ประมาณ สิบ กิโลเมตร และห่างจากชายแดนมาเลเซียประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร จากสนามบินนานาชาติหาดใหญ่ประมาณ แปด กิโลเมตร พรุค้างคาวเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ประชาชนใช้ร่วมกัน ปัจจุบันมีส่วนราชการที่เข้ามาใช้ประโยชน์แล้วได้แก่ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง มีพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่ สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พรุค้างคาว มีพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า ไร่ สวนสาธารณะพรุค้างคาวเทศบาลเมืองบ้านพรุ มีเนื้อที่ประมาณ สามร้อย ไร่เศษ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง คือโรงเรียนสาขาของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยแห่งที่สอง อดีตเป็นสาขาโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยประจำจังหวัดสงขลา และเป็นโรงเรียนสหศึกษาระดับมัธยมศึกษาของจังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เดิมมีชื่อว่าศูนย์เกษตรกรรมโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย และสาขาโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่ สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้พรุค้างคาว เป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มีภารกิจในการส่งเสริมการกีฬาและควบคุมการดำเนินกิจการกีฬาใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ก่อตั้งขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตามมติคณะรัฐมนตรีในขณะนั้น และได้ทำการก่อสร้างอาคารต่างๆ แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อาทิ อาคารสำนักงาน สนามเทนนิส อาคารบริการ สนามฟุตบอล ความจุ สองพัน ที่นั่งพร้อมลู่วิ่ง สระว่ายน้ำ ความจุ หนึ่งพัน คน พร้อมสระกระโดดมาตรฐานโอลิมปิก สนามเปตอง โรงยิมเนเซียม ระบบปิด อาคารที่พักนักกีฬา สองร้อย เตียง สวนสุขภาพ อาคารวิทยาศาสตร์การกีฬา สระน้ำกรมทางหลวงชนบท หรือเรียกกันว่าสระน้ำรปช มีพื้นที่ติดต่อกับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง ตลาดน้ำบ้านพรุ และสวนสาธารณะพรุค้างคาว ตามแผนงานพัฒนาชนบท ด้านแหล่งน้ำของกรมการเร่งรัดพัฒนาชนบท ภายหลังได้มีพระราชบัญญัติปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงทบวงกรม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยุบรวมกิจการของกรมโยธาธิการบางส่วน และกรมเร่งรัดพัฒนาชนบท เป็นกรมทางหลวงชนบทสังกัดกระทรวงคมนาคม เกาะพรุค้างคาว เทศบาลเมืองบ้านพรุ ได้พัฒนาพรุค้างคาวให้เป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลา โดยขุดเป็นจำนวนเจ็ดเกาะ พร้อมทั้งก่อสร้างถนนรอบพรุค้างคาว ศาลากลางน้ำ หอชมนก ทางเดินเท้า สนามเด็กเล่น เรือนเพาะชำ อาคารเก็บพัสดุงานสวนสาธารณะติดตั้งระบบไฟฟ้า ประปา และตกแต่งภูมิทัศน์โดยรอบ เทศบาลเมืองบ้านพรุให้ความสำคัญกับการพัฒนาเกาะพรุค้างคาวอย่างต่อเนื่อง โดยขยายพื้นที่เกาะเพิ่มเติมทางด้านทิศใต้เป็นเกาะที่แปด เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เป็นแหล่งอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบบูรณาการ ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับชุมชน ตลาดน้ำบ้านพรุ สวนสาธารณะพรุค้างคาว ได้มีการปรับปรุงให้เกิดเป็นตลาดน้ำ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ สร้างโอกาส เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร และสินค้าทั่วไป ในส่วนของผู้สนใจ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างกิจกรรมที่หลากหลายให้กับนักท่องเที่ยว โดยปรับปรุงพื้นที่ให้มีความน่าสนใจ เช่น เวทีการแสดง อาคารจำหน่ายสินค้าที่ระลึก ร้านค้า ท่าน้ำ เรือจำหน่ายสินค้า ซุ้มจำหน่ายอาหาร ซุ้มรับประทานอาหาร หอโรยตัว ท่าเทียบเรือ ล่องเรือชมธรรมชาติ สนามยิงธนู กิจกรรมสไตล์ adventure และลานกิจกรรมอื่นๆ เป็นต้น สรุป เมื่อได้รับการพัฒนาแล้วเสร็จ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ด้านเศรษฐกิจ ทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนในท้องถิ่น ประชาชนมีอาชีพเพิ่มขึ้นจากนักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่น สอง ด้านสังคม ทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยว และรองรับผู้คนได้เป็นจำนวนมาก เกิดความรักความสามัคคี หวงแหนแผ่นดินเกิด สาม ด้านสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ เป็นปอดแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลา ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาพักผ่อนหย่อนใจ